ลาที่ฝนเวลาจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
เจ๊ฉันอารมณ์ดีกับจะโดนขอแต่งงานเองเลยนะเจ๊
ก็แน่สิเว้ยคู่ไอ้ฝนไก่พัดเนี่ยฉันลุ้นมาตั้งสิบกว่าปีมันเพิ่งมาขอกันก็วันนี้เป็นแกแกไม่ดีใจเหรอไว้พาย
ดีใจสิเจ๊นี่พี่ชายพายจะแต่งงานนะว่าแต่เจ๊มั่นใจนะว่าวันนี้พี่พายจะยอมขอพี่ฝนแต่งงานจริงๆอะ
มั่นใจสิ ผลนี้ที่ฉันเตรียมการให้มันอย่างดี เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนแกโทรหาไอ้ฝนยัง
โอ้นะเจ๊อีกตั้งชั่วโมงกว่าพี่ฝนจะเลิกงานไม่ต้องห่วงเจ๊เป็นไปตามแผนแน่นอนค่ะ
อดทนเวลาที่ฝนพรำอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลา ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เรารอ
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วไอ้ว่าที่เจ้าบ่าวมันไปไหนวะ
อ้าว
มาแล้วไอ้ตัวดีโอ้โหมอเตอร์ไซค์อีกแล้วกูบอกแล้วว่าอย่าขี่อย่าขี่ ไอ้พาร์ท
กลับก่อนนะ
มึงจะไปไหนเพิ่งมาถึง
พาย เชือกผูกรองเท้าอยู่แล้วนี่มาเดี๋ยวพี่ผูกให้
มึงแผลเสร็จแล้วมึงก็ลุกขึ้นมาเลย
โอ้โหเจ๊
แกนี่มันดื้อจริงๆเลยวะ ไอ้มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะมันซื้อแล้วมันไม่ได้แถมชีวิตใหม่ชีวิตหนึ่งนะโว้ยเมื่อไหร่จะเลิกขี่
โอ้เจ๊วันหนึ่งเนี่ยผมต้องเข้าทั้งออฟฟิศไปห้องตัดไปกองถ่ายขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ยไวกว่าเยอะ
อืมถึงไวถึงค่า เอานะ
ชีวิตแกมันสั้น เจ๊ชอบด่าผมชีวิตแกมันสั้น
ก็ใช่ไงชีวิตคนมันสั้นนะโว้ยนี่ฉันจะบอกให้นะว่าคนที่มันจะกำลังจะแต่งงานดูมันแลนะเว้ย
แกไม่แต่งไหมเจ๊
ไม่แต่งมึงตาย เมื่อไหร่จะเลิกโลเลสักทีวะชีวิตคนมันสั้นมึงอยากจะทำอะไรมึงก็รีบทำ เน่ฉันอุตส่าห์ไปเกณฑ์พี่น้องของเพื่อนญาติโกโหติกาญาติสนิท มาช่วยแกเลยนะเว้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าไม่เชื่อใช่ไหม
เออไอ้พาย ดอกไม้พร้อมค่ะเจ๊
คุยกันเต้
พวกเราพร้อมตั้งนานแล้วค่ะเจ๊
เดี๋ยวก่อน วันนี้วันของพาดกับฝนเขา มึงสองคนไม่เกี่ยวเลย ให้มันน้อยๆหน่อย
เทียนพร้อมครับเจ๊
ไอ้นนท์
ทุบกระดาษพร้อมแล้วครับเจ๊
ไอ้ต่อล่ะ
ดนตรีพร้อมครับเจ๊โอ้โห หล่อแม่งเกลียดเจ้าของงานเลยนะมึงเนี่ย
ว่าแต่เธอเถอะ พร้อมไหมวันนี้ แหวนอยู่นะ แล้วบทที่จะพูดกับฝนเขาเนี่ยมึงท่องได้หรือยัง
ได้แล้ว อ้วกมาหลายรอบแล้วด้วยเจ๊เลี่ยนมากเลยบอกตรง
นี่เรียกตรงไหนพายตั้งใจเขียนเต็มที่แล้วนะคะ ฝนจ้ะ เราสองคนก็คบหาดูใจกันมาตั้งแต่เราเป็นปีหนึ่ง พัดว่ามันถึงเวลาแล้ว ที่ความรักเรามันสุกงอมเต็มที่ เรามาหลอมรวมหัวใจของเรา ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน แต่งงานกับพัดและฝน
แต่ถ้ากูเป็นมึงนะ ขอผมแต่งงานทั้งทีอ่ะ กูไม่ต้องใช้สิทธิ์หรอก นี่สิเพื่อนรักรู้ใจกูจริงๆเลยมึงเนี่ยฮะ
เออเอาเอาเอามึงจะพูดอะไรก็เรื่องของมึงเถอะมึงมีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงก่อนที่ฝนมันจะมาถึง
พี่ฝนถึงแล้วเจ๊
ที่ไหน ไหนบอกว่าชั่วโมงนึงไงไอ้ไอ้ต่อ ทุกคนประจำที่
สวัสดีค่ะทุกคน พี่ฝน ไหนว่าติดประชุมไงอ่ะทำไมกลับมาเร็วจังเลยอ่ะ
พอดีลูกค้าที่โรงแรมยกเลิกประชุมอ่ะแล้วเดี๋ยว นี่ทำไมวันนี้ร้านเงียบแปลกๆนี่มีอะไรหรือเปล่าคะ
อี เงียบเลยปิติหยุดได้ไหมอ่ะได้ต่อดิ
แต่ ฝนว่ามันก็ยังแปลกๆอยู่ดีนะคะ นี่มีอะไรหรือเปล่าฮะ ยิ้มแบบนี้นี่มีอะไรแน่เลยมีอะไรกันคะ
เออคือ พวกเราไม่มีหรอกแต่คนโน้นนะเขามี
เขาจะทำอะไรอะ
เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจาก ไปจากใจ ก็เพราะเธอคือ
ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้ไม่เคยรู้ไม่ได้ถามทุกนาที
คนนี้น่ะเหรอใช่คนนี้แน่เหรอที่ทำให้เราความเจอเธอขนาดนี้
คงจะมีแต่เธอเท่านั้นละมั้งที่ทำให้ฉันคลั่งทุกครั้งที่พบหน้า คิดถึงเธอ
คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่
ทาง
ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ
เธอไม่รู้จะทำอย่างไร
อยากให้เข้าใจสายที่อยากได้ไร ฉั อีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ
หายใจ เธอคือทุกอย่าง รักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ
ก็เพราะเธอ คือลม หายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉัน จะ มี แต่ เธอ คงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
ใจ
แต่จะยากเย็นเพียงไร จะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ เธอคือลมหายใจ เธอคือทุกอย่าง เธอรักเธอไม่มีวันจากไปจากใจ ก็เพราะเธอ
ลมหายใจ เธอคือทุกสิ่ง จะให้ทิ้งอะไร ก็ ยอมทุกอย่าง จากนี้ ใจฉันจะ มี แต่ เธอ
และนี่คือบางส่วนจากละครเวทีเรื่องลมหายใจ เดอะมิวสิคัลครับ พอพอพอพระเอกพอ นี่อุตส่าห์ออกมาคัดเคิร์ฟใหญ่อ่ะขอเชิญนักแสดงนำนะฮะ มาข้างหน้านิดนึงฮะขอเสียงปรบมือให้อองตอมด้วยครับผม เสียงปรบมือไม่ค่อยดังเท่าไหร่เข้าใจว่าถือกล้องกันอยู่นะครับทุกคนตั้งใจถ่ายมากๆเอาล่ะช่วงต่อไป เป็นช่วงที่เราจะพูดคุยนะครับผมกับพี่ๆนักแสดงนะฮะแต่ละท่านนะฮะแนะนำตัวกันหน่อยเผื่อข้างหน้าเขาไม่รู้จักเราครับผม รู้จักปะเนี่ย ทำไมทุกคนดูนี่
รอบรอบเมื่อกี้ทำไมดูเงียบผิดปกติรอบนี้ดูร่าเริง
แล้ว
หมายถึงผมนะฮะความเกรงมันก็ผ่อนลงนะครับผม
เลยนะคะ ครับ
นะฮะ เริ่มทางพี่โตกันเลยครับผม
ครับผมเอาแนะนำให้แล้วเนี่ยฮะ
ได้ครับ
ไม่หมายถึงว่าแนะนำว่าตัวเองเล่นเป็นบทอะไร character ของบทที่อย่างนี้
อ๋อครับผม ก็ รับบทเป็นต่อครับต่อเป็นเป็นนักดนตรีครับ
ครับ
เป็นเพื่อนพระเอกนะ
เอาตบมือได้ครับตบมือได้ครับผมได้ครับได้สิครับได้เลยได้เลย
ก็ นี่เป็นครั้งแรกในการเล่นละครเวทีนะครับแล้วก็บทนี้รู้สึกว่าเป็นบทที่เป็นเพื่อนพระเอกแต่ก็
ครับ
เป็นเพื่อนที่ดีก็เลยแอบหลงรักแฟนเพื่อนด้วย
ครับ
อ่า
เพื่อนไม่ดีนะใช่นะ
เออ เพื่อนดีไงก็ช่วยดูแลอีกคน
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่าทีดีครับผมแต่ต้องบอกว่าบทนี้นะฮะ เดิมพี่ออฟได้เล่นไหวนะครับผมซึ่ง
ครับ ครับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะฮะ
พี่ออฟปองศักดิ์ครับผม
อ๋อครับ
สักสิคะ
พี่ออฟปองศักดิ์พี่ออฟปองศักดิ์นะฮะได้เล่นไหวซึ่งหลังจากเขาเล่นเรื่องนี้ปั๊บเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลย
อ๋อครับ
เราไม่รู้ว่า
ตอนตอนที่เล่นเขายังเป็นผู้ชายอยู่
เขาก็ยังเป็นแมนอยู่
ครับ
นะครับพอจบละครเวทีเรื่องนี้ปั๊บเขาเปลี่ยนไปเลยไม่ทราบว่าพี่โตจบละครเวทีเรื่องนี้จะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่า
ผมว่า ต้องถามตั้มกับทุกคนดีกว่าว่าสามคนเนี้ย รู้ว่าคนไหนพระเอกนางเอก
รู้สิผมรู้
อยากจะบอกว่าหนูอาจจะไม่ใช่นางเอกก็ได้นะคะ
เดี๋ยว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 
แล้วใครเป็นนางเอกหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นพี่ปานเป็นนางเอกเหรอครับ
ใช่
พี่ปานพูดถึงบทบาทของพี่สิครับ
ก็เป็นมนุษย์ป้าคนหนึ่ง ที่แบบโหวกเวกโวยวายเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่ม
ยังไง ครับ
ก็เล่นไม่ได้ยากอะไรก็นิสัยจริงเป็นงั้น
ขี้เมา
เออ
ขี้เมาขี้หลงขี้ลืม
ไม่จะยากเลยใช่ที่เมาที่หลงที่ลืมลืมทุกวันอ่ะ
เออ
ออกก็คือเล่นเป็นตัวเองเหรอครับเนี่ย
ใช่ก็เล่นเล่นไปก็ลืมบทไปแค่นั้นแหละ ทำไมอ่ะ
คือเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกันอีกแล้วอ่ะเออ
เออ
จังหวะช็อตตะเกีย
เออ
จะอ๋อจะเป็นจังหวะช็อตเมื่อครู่ใช่ไหม
ก็ตามอายุเว้ยตามอายุ
อ่า นางเอกเหรอฮะ
ค่ะ
นางเอกเหรอครับผม
น้องเองน้องเองน้องหนูนานะคะเด็กสุดในนี้ค่ะ
ครับผมพูด พูดถึงบทบาทของน้องนางเอก
เด็กสุด
อะไร
เดี๋ยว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 ก่อน
เออ
ค่ะ
มันว่ามันเด็กสุด
จริงๆแล้วใครเด็กสุด
นี่
ให้เกียรติน้องเขาบ้างสิครับผม
พี่ดูหน้าหน้าเราต่างกันตรงไหน
เออ
เยอะนะ
มีเวลา คุณอามีเวลาสักสองชั่วโมงครึ่งไหมครับผมเดี๋ยวเราจะได้
โอเคโอเค
ยืนอธิบายตรงนี้
โอเคค่ะรับบทเป็นฝนนะคะก็ในเรื่องก็เป็นแฟนกับพัทค่ะก็
ครับ
ใช
คือพี่กันนะคะแล้วก็คือจริงๆก็คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
่
ครับ
เพราะว่าเรียนอยู่คณะเดียวกันใช่
อืมครับผมแล้วพระเอกนะฮะ
ค่ะ
ครับพระเอกก็ชื่อพัดนะฮะชื่อคล้ายๆผมชื่อจริงนภัทรแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นแค่พัดอย่างเดียว
ครับ ครับ
ก็เป็นคนที่ ใช้ชีวิตแบบสบายๆนะครับไม่ค่อยคิดถึงเวลาว่า
ครับ
พรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็เลยแบบว่าเนี่ยเป็นคนที่เนี่ยจะแต่งงานเมื่อกี้เนี่ยจะแต่งงานแต่เอาจริงปุ๊บไม่ทันได้แต่ง
ครับ อืม
ตัวเองเสียชีวิตก่อน นะครับผมในเรื่อง
แต่แต่ก็ดูไม่ไม่กินไม่ค่อยใส่ใจนะต้องให้ทุกคนยุแยงว่าแบบเออมีเตรียมแหวนหรือยัง
เป็นคนที่เป็นคนที่รักฝนมากแต่ว่า
เออ
ไม่อยากผูกมัดกับใครเพราะว่าตัวเอง
ผู้ชายอ่ะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
ไม่ฟังฉันเลยอ่ะ
ไปตีกันซะแล้ว
โทษโทษโทษคืองี้คือ
ครับ แหมนิดหน่อยก็เอานิดหน่อยก็เอา
คือด้วยความที่เรามีปมคือ
ครับ
ตอนเด็กๆเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่เราเสียมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพราะว่าเพราะว่าแบบว่าคือเราไม่มีท่านเนี่ยก็เลยใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาตลอดแล้วก็ดูแลน้องมาตลอดดูแลพามาตลอดทำให้รู้สึกว่าไม่อยากผูกมัดกับใครก็เลยไม่อยากแบบแต่งงานกับฝนแล้วก็พอวันหนึ่งเราเราเสียชีวิตไปก็เลยมา
ครับ อืม อืม
มาเกิดเรื่องทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืมเรื่องไม่อยากผูกมัดกับใครนี่ชีวิตจริง ยังไงใช่ไหมชีวิตจริงเป็นไหม
ถามในเรื่องละครไหมล่ะ
อ๋อไม่รู้อยากรู้ความใกล้เคียงว่าเออเอามาใช้ได้มันในบทบาทอะไรอย่างนี้
เออแล้วตั้มเป็นไงบ้างครับ
เอ้า อยู่ดีๆผมก็เป็นคนมาสัมภาษณ์นะครับเนี่ยไม่เอาดีกว่าข้ามมาดีกว่า
ในละครในละครนะ
ข้ามมาที่น้องกวาง
ค่ะ
น้องกวางเล่นเป็น
ก็เล่นเป็นพายค่ะ เป็นน้องสาวพี่พัทเอ่อติดพี่พัทมากๆ
ครับ
อืม
ที่เออเรียกว่าอะไรที่อ้อน
ครับ
มีพี่พัทแบบเป็นทุกอย่างในชีวิตเพราะพ่อ
ครับ
อืม
แม่เสีย
เป็นน้องสาวพระเอก
ใช่น้องสาวค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตรงข้ามกับ เวอร์ชันที่แล้วมากเลยซึ่งเล่นโดยพี่แก้ม พี่แก้มเล่นเป็นน้องสาวพี่มอสคิดดูสิครับผม
ตรงข้ามยังไงครับ
โอ้โหหมู
ไอ้ยี่
ฮะ
เออนี่เขาไลฟ์อยู่นะตั้มให้เกียรติด้วย
ขอโทษพี่แก้มผ่านไลฟ์ของทุกคนด้วยนะครับเล่นเป็นน้องสาว
เกรงใจด้วย
ค่ะ
กับพี่ชายคนนี้เป็นไงเล่นกับพี่กันแล้วรู้สึกไงบอกบอกคุณผู้ชมหน่อย
ครับ โอ้ยจริงๆเราเราได้มีโอกาสออดิชั่นกันมานะ
อ่ะใช่
ครับ
เพราะว่ามีการคัดเลือกพายถึงห้าคนด้วยกัน
ค่ะใช่
ครับ
ผมก็เล่นเหมือนเดิมอยู่ห้ารอบนะแล้วก็ได้มาเจอน้องรู้สึกว่าเคมีแบบดีรู้สึกว่ามีความเป็นน้องสาวอยู่
อืมแต่นี่นี่ไม่ใช่ละครเวทีเรื่องแรกของ
อ่าไม่ใช่ค่ะเอ่อเรื่องแรกเป็น
ของกวาง
The Sound of Music ค่ะ
ครับอ๋อก็ก็เคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับผมแต่ว่าพี่ปานนี่แน่นอนการันตีว่า
ก็ผ่านมาบ้างค่ะ
ไม่ค่อยดี
ดีสิพี่พี่ก็ผ่านผลงานละครเวทีมาแล้ว
พี่ไม่ค่อยดี
ดีสิดีสิดีดีนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้พี่ปานครับ
ค่ะ
อยากให้พี่ปานเป็นตัวแทนบอกแฟนๆหน่อยว่าถ้ามาดูละครเวทีเรื่องนี้เขาจะได้อะไรกลับไป
ก็นอกจากได้ความบันเทิงนะคะได้ความไพเราะของบทเพลงด้วยแล้วก็ได้ได้เห็นนักแสดงทุกคนที่ที่ทุกคนชื่นชอบเนี่ยได้ได้แสดงเนี่ยที่ว่ามันคงจะได้ในเรื่องของความไม่ประมาทอะไรบางอย่างด้วยเหมือนกันเรื่องนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้แค่เป็นละครเพลงแบบเพราะๆค่ะมันมีสาระมากๆที่มันซ่อนอยู่ในนั้นแล้วก็เราก็จะได้เห็นเหมือนกันว่ามนุษย์เรามันคือเราชอบยึดติดกับความรักอะค่ะบางทีแล้วก็ดูแล้วเราก็ต้องเห็นว่าเราเลือกที่จะกอดความทุกข์นั้นเอาไว้ไหมเราเลือกที่จะกอดความผิดหวังกอดอดีตจนทำให้ไม่สามารถใช้ปัจจุบันที่มันเคลื่อนไปได้เรื่องนี้เนี่ยมันจะชี้ให้เห็นตรงนั้นมากๆเลยว่าเราอยากจะเป็นตรงไหนแล้วเราอยากจะเริ่มเริ่มชีวิตตัวเองยังไง
ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องลมหายใจ The Musical เมื่อกี้นี้ ซีนเดียวเท่านั้นแต่เราได้เห็นถึงหลากหลายอารมณ์นะฮะมีสนุกสนานมี comedy นะครับผมมีแบบว่าโรแมนติกด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากทุกคนอย่าลืมนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ หลัก ค่ะ
คลิปที่คุณถ่ายไปรูปที่คุณถ่ายไปหรือว่าคุณไลฟ์สดๆคุณตั้งหัวข้อด้วยนะครับหรือว่าใส่แฮชแท็กด้วยว่าละครเวทีลมหายใจ The Musical นะครับผมวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยครับ มีอะไรอยากจะ ถามหรือว่าสงสัยอะไรไหมครับอยากจะแบบถามนักแสดงหรือว่าไม่เคลียร์กับบทบาทอะไรนี้มีไหมฮะ
ถามได้นะครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผม
ได้ยังไม่มียังไม่มาค่ะ
ฮะ
ยังไม่มาเลย
ทำไมไม่กล้าถามอะฮะ กลัวใครครับ
พี่ว่าเขาอยากถามพิธีกรหรือเปล่า
กลัวใคร
เออ
ถามใคร
ถามว่าอะไรครับ
โอ้
พี่โตพี่โตมีบทเต้นไหมครับพี่
นะ
เอากระซิบอะไรกันอ่ะ
รอให้ดูเอง
ให้ดูรอให้ดู
เต้นให้ดู
กันกับกันเขาก็ซิบว่าตอน step ที่เขาสอนเมื่อคืนน่ะอย่าไปอย่าเพิ่งบอกใคร
ผมสอนใครได้ที่ดูขาผมเลย
ยังไงแล้วสรุปมีเต้นไหมฮะ
อะไรนะ รอดูในละครดีกว่าครับก็
เด็ดมาก
เอ้า
มีบอยค่ะ
วันนี้
เอาอย่างนี้
วันเดี๋ยวนี้เล่นเป็นโดนวันอยู่แค่มีแค่นี้ครับ
เออ เคยเห็นมากกว่านี้ไหมฮะ
อ๋อเห็นแต่ตับตับตับ
แต่ต้องต้องรอดูในเรื่องนะคะ
พี่โตเต้นตับตับตับด้วยเหรอพี่ พี่เต้นอุ้ยนึกภาพไม่ออกเลยพี่เต้นตับตับตับ ถ้าเพื่อความพิเศษวันนี้พี่จับสักสักหนึ่งดอกเลยพี่
คำถามต่อไปไหมครับ
เอ้าไม่ดูเลยเหรอพิเศษมากเอาพี่นะ
คำถามต่อไปไหมครับ
โอเคมีใครอยากจะถามอะไรไหมฮะ โอ้โหคำถามมาเป็นร้อยเป็นพันนะครับผมอาหลังถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับผม วันนี้ขอย้ำอีกทีอย่าลืมแชร์คลิปของท่านนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกทีว่าละครเวทีนะครับจะมีขึ้นนะฮะในวันที่สี่สิงหาคมนี้นะครับตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาที่ซื้อซื้อกันแล้วสิซื้อเพิ่มอีกได้นะครับ ซื้อเพิ่มแล้วด้วยโหดีมากครับผมดีมากนี่แฟนคลับของพี่กันใช่ไหมครับเหมาสักสามสี่รอบสิเหมาลง
เหมาสี่รอบ
เหมาไปแล้วด้วยสี่รอบ ซื้อเองซื้อเอง
คุณคิดว่าเขาจะเหมารอบไปดูผมคนเดียว
ผมไม่รู้ไงครับเป็นไปได้บางคนชอบละครเวทีเรื่องนี้เอาละฮะสุดท้ายนี้ฮะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่เข้ามาชมในวันนี้แล้วก็ซื้อบัตรกันแล้วด้วยยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูกันอย่างมีความสุขนะครับวันนี้ผมตั้มวราวุธขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่แจกเสร็จ
ตั้ง ตั้งครับแล้วข่าวกับนางแบบ
แม่